เอา <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราก็จะมาเปิดกระเป๋าของเราให้ดูก็เป็นกระเป๋านี้ นี่จะเอาเป็นสี น้ำเงินแต่ว่าในโลกของจริงมันเป็นสีม่วงค่ะโอเคมาดูอย่างแรกกันเลย ปั๊บอันนี้ก็เราเอาวางไว้ตรงนั้นเองก็คิดเนี่ยคุณเอาไปค่ะ
เอา
เป็นกระเป๋าของเราเองมาจากธนาคารตรงนี้ก็
ขอ
ต่อไปเป็นสมุดที่เราเอาไว้อ่านเล่นให้มันรถ เป็นไง เก๋ไปแล้วโอเคของต่อไปกันเลยนะตอนที่เราว่างๆตั้งนี่ก็เราก็ บางครั้งเราอาจจะวาดรูปเล่นบางทีเราก็อ่านเจ้านี่ เป็นไงมันบางที่สุดในโลกเลยนะ ไปหาซื้อกันมาได้นะมันดีมากเลยท่านผู้ชมโอเคต่อไปเลยค่ะตอนที่เราอยู่บนรถเราก็เบื่อเนาะเราก็เอาพกแผ่นซีดีไปดูด้วยก็เป็น My Little Pony ที่เราแต่ก่อนเราก็ชอบมากแล้วจะสุดท้ายเราก็ซื้อมาได้โอเคก็เอาไว้ดูนะ ก็พกอะไรส่วนใหญ่ก็เป็นหูฟัง เวลาที่อยู่บนรถแล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นได้ยินเสียงเพลงที่เรา ดูนะคะแล้วก็พกหูฟังมาด้วยสุดท้ายก็เป็นเจนี่ โอเคแล้วก็มีเยอะเลยแต่ว่าเราขอตัดก่อน โอเคกลับมากันแล้วก็ตอนที่เราเหงาๆใช่ปะเราก็ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยไม่เกี่ยว เราก็พกตุ๊กตาในกระเป๋าด้วยเราก็แบบก่อนนอนสบายพอต่อไปนะคะก็เป็นคอมพิวเตอร์ ก็เพราะว่าเราแบบเบื่อๆให้โทรศัพท์ไปหมดเลยแล้วก็พกคอมพิวเตอร์ไปด้วยเปิดมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดมาเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยลองดูนะแกดี โอเควางไว้ดีก่อน
คุยกับใครวะ
โอเคอันต่อไปก็เป็นสายชาร์จของเราเองนะ อ่ะ อ๋อแล้วก็อะไรที่เราหักๆอย่างเช่นอะไรไม้
มันเอารีโมทไปโรงเรียนด้วย
<laughs> ไม่เกี่ยวโอเคแล้วก็พกเทปมาแล้วเป็นเทปสองหน้าด้วยนะ ก็คือน้องเราเคยเล่นพี่แดงก็คือไปแปะผนังตัวเองเนี่ยแล้วก็มันลอกออกมันก็ร้องอากตามบ้าน <laughs> โอเคต่อไปกัน
อ่ะ
โอเคต่อกันเลยนะคะก็คือตอนที่เราจำคำศัพท์ภาษาไทยไม่ได้นะคะเราก็ใช้ ที่นี่มาดูอ่านนะ อย่างนี้กันนะคะก็ไปก็ลองดูนะคะตอนที่เรามองหนังสือไม่ชัดเราก็พกเจ้านี้ไปด้วย มันก็ทำให้ แบบ มองชัดขึ้นจริงๆนะท่านผู้ชมลองไปดูกันนะ
ของใคร
ส่วนตอนที่เราเมารถเมาอะไรเงี้ยเราจะเอาเจ้านี้ไปด้วย
กล่องอะไร
นี่เราจะไปเอาไปนี่มันก็ดมๆดีๆนะ
กุญแจรถใคร
เห็นไหมมันก็ดี
กุญแจรถใครโคตรสวย
มันก็ดีนะจริงๆนะผู้ชมโอเคต่อไปเป็นตอนที่โทรศัพท์ของเราแบบหมดไม่นะตอนนั้นเราก็ นี่อ่ะอยากดูเวลาแล้วก็พกเจ้านี่มาด้วย
เธอจับ
โอเคต่อไปก็ตอนที่เราเล็บยาวอ่ะเราก็เอาเจ้านี่ไปด้วยท่านผู้ชม โอ้ยตาย <laughs> ต่อไปตอนที่เราร้อนๆเราจะเอา เจ้านี่มาด้วยก็เป็นหมวกนะคะถ้าเกิดไม่ชอบหมวกแบบนี้เอาหมวกแบบนี้เลย
โอ้ย
นะสบายทั้งคู่ โอเค เฮ้ยมีอีกแป๊บนึงนะ
อันเป็นคน
โอเคนี่ก็เป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะก็คือตอนที่เรารู้สึกอยากตีใครแต่ไม่มีใครที่ตีก็แล้วก็พกเจ้านี่ไปด้วย
วันนี้จะกินข้าวกับอะไร
เราก็บีบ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 
วัน
แบบนี้เนาะโอเคเขาจะไป
นี้จะกินข้าวกับอะไร
อะไรก็ได้ก็คือ เราตอนนั้นเรารู้สึกแบบแค้นกันสักคนหรืออยากข้าวนะเราก็พก มาด้วย แต่มันดีจริงๆนะท่านผู้ชมดูสิ สนิมเกาะเลย เป็นแบบพยักช่างของมัน ก็มันก็ดีจริงๆนะท่านผู้ชม โอ้ยเสียวมือ โอเคนี่ก็ทั้งหมดในกระเป๋าของเรากัน นะคะ ก็ หวังว่าทุกคนจะคิดว่ามันโจ๊กนะ เพราะเราไม่ได้พกจริงๆเราพกแค่กล่องดินสอสีแล้วก็สมุดอะไรต่างๆ คอมไม่เกี่ยวเลย หูฟังนี้ก็แล้วก็ไปบางทีนะ โอเคก็คลิปนี้ก็บ๊ายบาย see you again จะชอบก็ขอให้มีความสุขก็ได้ก็ถ้าเกิดใครอยากให้เราร้องเพลงอะไรก็
บาย
ข้างล่าง
บาย
ชื่อเพลงข้างล่างด้วยล่ะ
บาย บาย
ใครอยากให้เราร้องเพลงอะไรนะเพราะว่าเราตั้งวงมาแล้ว
บาย ร้องเพลง
ชื่อวง Rockstar นะ ก็เพลงไหนก็ได้ค่ะเพลงสดใสเพลงฮาๆเพลงเศร้าไม่เอานะ
ไม่ชอบเท่าไหร่
<laughs> โอเคบ๊ายบาย ก็ขอเพลงมาได้แล้วเราจะร้อง คลิปหน้านะ บ๊ายบาย